สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ วันนี้ห้ามพลาด จุดธูปเก้าดอกไหว้ขอโชคลาภพญานาคท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ฤกษ์ดีสายหมู่ห้ามพลาด จุดธูปเก้าดอกไหว้ขอโชคลาภองค์พญานาคและท้าวเวสสุวรรณ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสองนาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันนี้ห้ามพลาด จุดธูปเก้าดอกไหว้ขอโชคลาภ ใครที่มีปัญหาติดขัดหรือใครที่นับถือองค์พญานาค หรือท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ฤกษ์ดีช่วงเวลา หกนาฬิกาสองนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันนี้ห้ามพลาด จุดธูปเก้าดอก ไหว้ขอโชคลาภพญานาค ท้าวเวสสุวรรณ เตรียมรับทรัพย์ก่อนหวยออกวันนี้ สำหรับบทความนี้เป็นการแนะนำโดยอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทีมข่าวไทยนิวออนไลน์เอาไว้ว่า วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นวันที่ องค์สุริยเทพพระอาทิตย์เปิดโลก สักการะพระผู้เป็นเจ้า พระศิวะ โดยตลอดระยะเวลากลางวันของวันนี้ ท่านสามารถสื่อสารขอพรได้ทั้งสามโลก เรียกว่าปุรพาสมหันทโนฤกษ์ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปด ปีเถาะ ใครที่มีองค์พญานาคหรือองค์ท้าวเวสสุวรรณ หรือองค์พระศิวะ สามารถไหว้ได้เลย หากไม่มีก็ค้นรูปใน Google แล้วไหว้ตามนี้ เลิกไหว้พญานาคเตรียมเปิดดวงรับโชคพร้อมคำแนะนำ คาถาบูชาพญานาค สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ต้องขึ้นนะโมว่าดังนี้ ณติตังพยามะนาคะ อภินังนาคา สาธุโนพันเต ยะมะยะมะ อะโมหะกะสุภุนะยะคะ นาคีนาคะลาโภ ลาภะโภคะโภคา นะมามิหังปสิทธิมัง นะโมพุทธายะมะอะอุ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลปัจจุบันของตน มีความเชื่อมีความศรัทธาในทิพวะ และกบุญบารมีแห่งองค์เทพบุตรนาคราช ทั้งสี่ตระกูลอันประกอบไปด้วย ตระกูลวิรูปักขะ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลกันหาโคตมะ ตระกูลเอราปถะ ปู่ศรีสุโธนาคราชแห่งอีสานทิศ ชมพูนาคราชแห่งอุดรทิศ และพญานาคทุกหมู่เหล่าในทุกทิศานุทิศทั่วสากลจักรวาล ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลปัจจุบันของตน ขอถวายสักการะบูชาถวายบาทใหญ่ ตลอดจนถึงกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญบารมี จงสำเร็จแก่องค์เทพบุตรนาคราช ตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เหล่า จงรับและจงประทานพร อันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม บังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดี ตลอดจนถึงขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สมบัติอันมั่งคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี และสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ก่อนจะปักธูปให้อธิษฐานขอพรที่ปรารถนาส่วนตัวอีกครั้ง ทำตามห้วงเวลานี้จะได้โชคดีแลท่านผู้ฟังครับสำหรับคาถาบูชาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ส่วนท่านที่จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้จุดธูปเก้าดอก หันหน้าเข้าหารูปเหมือน รูปปั้น รูปหรือเหรียญ หรือองค์ห้อยคอ องค์ท้าวเวสสุวรรณ หากไม่มีให้เปิดในโทรศัพท์ เสิร์ชเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ แล้วหันหน้าต่อองค์ท่าน หันหน้าไปทิศไหนก็ได้ ในร่มหรือกลางแจ้งก็ได้ กล่าวคาถาอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณไม่ขึ้นนะโม โยอุพังเต วิ ทิตวานะมัชเชมัตตา นะริมปติ ตังภูมิมหาโปริโสโสทะ สิพะ นิมัจจคา กาบูชาท้าวเวสสุวรรณไม่ต้องขึ้นนะโม เวสสวรรณโนมเหสักโข ยักขราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะโสมัง รักขันตุสัพพทา อันตรายโยนะนัสสันตุ ปาคักกะโห จุปัทโว วัตตตังโข มะมังลาโภสทาโสถีพระวันตุเม กาบูชาเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ปุริมังทิสัง ทัตตรักโข กุเวโนอุตตรังทิสัง จตารโร เตมหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัพ ธัมหมานะ อัตถัสสุสทาโสทิงกโรตุโน ขอองค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ตลอดถึงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากตนจากตัวข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุลและก็ครอบครัวของ ข้าพเจ้า ขอท้าวจตุโลกบาลตลอดถึงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จงประทานพรอำนวยบารมีอำนาจเมตตา อำนาจเสน่ห์อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์โภคทรัพย์มหาสมบัติทั้งปวง โชคเงินสด ให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ยามนี้ เวลานี้ วินาทีนี้เป็นต้นไปเถิด อธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาและปักธูปลงดินลงกระถางหรือภาชนะที่เตรียมไว้ ท่านผู้ฟังครับ ใครก็ตามที่ทำแบบนี้ท่านว่า วันนี้นะครับใครทำ บูชาองค์พญานาคหรือองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระศิวะผู้นั้น จะมีโชคมีลาภสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ